สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามเชภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในศึกเพชรยินดีวันนี้ก็มาวิเคราะห์มาวิจารณ์มาค้นหามาสืบมวยเด็ดให้สมาชิกฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก่อนจะเข้าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครต้องการฟังรายเสียงภาคสดโดยผมเองตามเชภูมิใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยนะครับใครต้องการรับข่าวสารวงการมวยครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยในสมาชิกครบจบที่เดียวเลยแอดมาได้เลยที่ MST22 นะครับ วันนี้มวยรักมวยชอบในศึกเพชรยินดีนี่ผมชอบไปคู่เอกเลยนะเป็นการพบกันระหว่างเจ้า เอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับต่อยกับคุณสยามไฟเตอร์มวยไทยเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับวันนี้ข้ามฟากมาจากช่อง7สีเลยครับอายุ25สูง170นะครับเด็กจากจังหวัดศรีสะเกษชกมา100กว่าไฟนะครับอดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับไฟนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง น้ำหนักไปปล่อย59กิโลนะครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ต่อยไว้แพ้คะแนนเมฆพลันชัยมาส่วนคุณสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือเจ้าแหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสยามเดิมนะครับอายุ18สูง178เด็กจากจังหวัดสกลนครนะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าแทงแหลมแทงเจ็บอยู่ในช่วงฟอร์มสดนะครับร่างกายรูปร่างช่วงชกได้เปรียบน้ำหนักไปปล่อย62กิโลไฟล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด99คู่นี้นะไอแดงนี่ได้เก๋านะครับเบอร์มวยการผ่านมวยดีได้ลูกหนักลูกแรงส่วนน้ำเงินได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเป็นมวยฟอร์มสดนะครับขวางหน้าแทงแหลมแทงเจ็บวันนี้เบียดเสียดสีกันไปนี่เล่นกันที่การฟิตซ้อมเล่นกันที่หน้าเสือนะครับรูปร่างช่วงชกได้เปรียบ อยู่ในช่วงฟอร์มสดวันนี้ช่องมากๆนะครับต้นๆไม่หล่นก่อนท้ายๆขวางหน้าตีอยู่แน่นอนชอบที่แหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสยามหรือเจ้าคุณสยาม ไฟเตอร์มวยไทยส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นะครับผมชอบ ไปคู่ระหว่างเจ้าทรงเดชเพชรนาคาต่อยกับ1ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมนะทรงเดชเพชรนาคานะครับ อายุ21สูง172เด็กจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ที่ค่ายมวยเพชรนาคาเป็นมวยซ้ายฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย น้ำหนักไปปล่อยเนี่ย63กิโลหรือชื่อเดิมๆนี่ทรงเดชต่อบุตรีเดิมนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่1ล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมหรือเจ้า1ล้านเล็กสอก้องเกียรติเดิมนะครับไฟล่าสุดก็ชนะนอกเจ้าวิวัฒน์ทีเคดีมวยไทยมาอายุ18เด็กจากอุบลนะชกมาประมาณ60ไฟนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวกระดูกการผ่านมวยเสียเปรียบแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนะครับการฟิตซ้อมได้เปรียบน้ำหนักไปปล่อย61กิโล เป็นมวยเข่าในเหนียววันนี้เบียดกันไปสมาชิกน่าเล่นมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับดีกว่าทุกอย่างสภาพร่างกายการฟิตซ้อมสภาพจิตใจ วันนี้ชอบที่1ล้านเล็กป่วยบางคอแหลมนะครับ